ลัวว่าน้องจะไป เจออะไรสกปรกเจอเชื้อโรค แม่ผมยอมตื่นตี 5:30ทุกวันเพื่อลงไปหามันเลยนะ ในเครื่องโทรศัพท์แม่นี่คือแทบไม่มีรูปผมกับน้องชายแล้วมีแต่รูปพาร์เกอร์ อะไรนะ บ้านใหม่แสงดีจังผมเป็นคนเลือกเองครับ Cosplay Gojo I don't know. อยากฟังพูดโอนี่จังอะครับ โอนี่จัง ไลฟ์กับใครอะพาร์เกอร์อยู่ข้างล่างอะดิทุกคน ไม่อยากไปกวนน้องน้องยังเด็กอยู่อะ คือผม คือเอาง่ายๆแบบเขาเรียกว่าอะไรอะน้องมาอยู่บ้านตอนช่วงที่ผมไป แฟนมีตญี่ปุ่นกับมาเก๊าใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ ผมก็คิดถึงมันมากผมอยากเจอมันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้กลับมาเจอมันวันที่กลับมาจากมาเก๊าแหละแต่ว่าต่อมาวันต่อมามีถ่าย Leap Day ไง ก็เลยได้เล่นกับน้องแค่แป๊บเดียวแต่ว่าเราก็เลยตัดสินใจอะ ตื่นพร้อมแม่ตี 5วันที่ไปถ่าย Leap Day เพราะว่าอยากมาเล่นกับพาร์เกอร์ ก็เล่นกับน้องได้สักพักหนึ่งก็ไปถ่ายซีรีส์แล้วถ่ายซีรีส์เสร็จ4 ทุ่มกลับมาคือน้องถึงเวลานอนแล้วไง คือมันยังเป็นหมาเด็กอยู่อ่ะก็เลยไม่อยากไปรบกวนเวลานอนอะไรเงี้ย แต่เวลาเดินเข้ามาในบ้านเนี่ยแล้วเห็นมันนะมันก็จะแบบรอเราอ่ะโอ้โหแบบ โคตรน่ารักเลย แล้วน้องกัดมือผมทั้งวันเลยครับเห็นผมไม่ได้เลยนะ คือเจอผมนี่คือแบบ ไม่เล่นอะไรเลยคือจ้องแต่จะงับนิ้วผมอะ ทั้งวัน น้องยังคันฟันฮะอย่างที่บอกเลยทุกคนพูดถูก คิดถึงทุกคนนะฮะ Miss you guys. It's been a long time that we haven't met.
I don't understand but I love you. Thank you. You're my true fans. ไปนอนแล้วฝันดีนะครับ มาอยู่อันนี้แหละผมเลือกมาดึกๆนั่นแหละเพราะว่า อยู่แบบอบอุ่นเลย ขอบคุณสำหรับแมงกะพรุนนะฮะ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน ผมเริ่มยาวแล้วนะฮะ ถึงเวลาตัดแล้วใช่ไหม Can you say happy birthday to me? ก็ Happy birthday นะครับสำหรับคนที่เกิดวันนี้ เรา <coughs> ก็เกิดพรุ่งนี้ด้วย <coughs> ชอบผมยาวเหรอ แต่นี่ชอบผมตัวเองประมาณเนี้ย Miss you too. ถ้ามีโอกาสผมอยากพาพาร์เกอร์ไปเจอทุกคนนะ เพราะว่าแบบ น้องน่ารักมากๆเลย ช่วงนี้หลงมากเลยแบบ คือทั้งวันน่ะ เวลาถ่ายละครหรือถ่ายซีรีส์นี่คือแบบ นั่งดูแต่คลิป พาร์เกอร์ที่แม่ส่งมาให้ แล้วก็นั่งดูคลิป Golden Retriever ใน TikTok ทั้งวันเลย ตอนนี้ Leap Day ถึง Q10 แล้วนะครับผมก็ เหนื่อยมากๆเลย แต่ว่าก็ทุกคนตั้งใจทำเต็มที่นะครับ ยังไงก็ฝากด้วย รับรองว่าสนุกแน่นอน เชื่อว่าทุกคนดูแล้วจะชอบแล้วกัน เพราะเนื้อเรื่องมันดีมากๆเลยครับ โอเค Interfans ผมอะถ่ายคอนเทนต์ TikTok อันหนึ่งไว้ละ ที่มันเป็น แผ่นเสียงของ โซฮีวง Rise อะครับ ที่มันพูดว่า ชวนดะฮันเด อันนั้นอะผมถ่ายไว้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลงพรุ่งนี้ เวลา 6 โมงนะครับ สำหรับคนที่อยู่ในไลฟ์นี้ก็จะรู้กันแค่นี้แหละว่าผมจะลงคลิปนั้น 6 โมงนะ หรือถ้าเกิดผมยังไม่ลง 6 โมงก็แท็ก มาตามมันได้นะฮะ ชวนดาฮันเดนันซฮันเดเน่ Why you so pretty? No, I'm handsome, not pretty. Just kidding, just kidding. 6 โมงเย็นจ้ะ 6 โมงเช้า ไม่ตื่นนะครับ Please speak Thai. Oh, I'm so sorry, I cannot speak Thai. Your short hair is so cute, but I miss your long hair. So I think if I keep my hair getting longer, you guys will miss my short hair. ไลฟ์กับทาวินแล้วทาวินอยู่หอเด น้องกลับมาวันศุกร์ I have a test tomorrow. Fighting. You can do it. บ้านใหม่หลับสบายไหมครับหลับสบายครับแต่ยุงกัดนะฮะ ไปเรียนเดือนไหนคะเดือนหน้าค่ะ เปิดเทอมวันที่25แล้วนะ Xin chào, xin chào, xin chào, Vietnamese fans. But I can only speak Xin chào, okay? Because I don't understand Vietnamese. Because ผมเป็นคนไทย but I cannot speak Thai. ยังอยู่คณะเดิมครับผมวิศวะ แต่ว่า เปลี่ยนภาคเรียนมั้งนิดหน่อย เจอกันวันที่27นะครับ เจอกันที่27ครับผม ก็มาเจอกันนะครับผมวันที่27ครับผมที่บรรทัดทองนะครับคิดถึงทุกคนนะมาเจอกัน นานๆจะได้ออกอีเวนต์เปิดที What time is it right now? กินยุงโชว์ไปเลยเหรอ <laughs> ยังไงล่ะ กินให้ดูก่อนได้ไหม Yes, Parker is sleeping right now downstairs. I cannot go down because my mom won't let me go to see Parker right now. สรุปหมาใครเนี่ยฮะซื้อมาให้ตัวเอง แต่แม่ดันเป็นคนคุมว่าห้ามไปกวนพาร์เกอร์เวลาพาร์เกอร์นอนนะ จบแล้ว นะฮะ แม่ผมเองแหละ เป็นที่เน็ตเราหรือเน็ตพี่อ่ะ ไม่รู้สิ No no no.